When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
เชิงเส้น เป็นวิธีการหนึ่งทางคณิตศาสตร์ ของคณิตศาสตร์ประยุกต์นะคะซึ่งได้พัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ก่อนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เพื่อช่วยในการแก้ปัญหา และก็การตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ความคิดพื้นฐานและก็เทคนิคการแก้ปัญหาด้วยวิธีกำหนดการเชิงเส้น เริ่มต้นด้วยการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ขึ้นแล้วก็ใช้สมการและอสมการเชิงเส้นหาคำตอบที่ต้องการ มาดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งคู่อันดับหนึ่งหนึ่งนักเรียนรู้จักใช่ไหมคะ รู้จักนะคะถามว่าอยู่ในกราฟของอาสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y น้อยกว่าศูนย์หรือ สอง เอ็กซ์ บวก y มาก สอง เอ็กซ์ บวก y น้อยกว่าสองหรือ สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าสอง หรืออยู่บนเส้นตรงซึ่งเป็นกราฟของ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับสอง นักเรียนคะ สอง เอ็กซ์ บวก y น้อยกว่าสองเรียกว่าอสมการหรือสมการ อสมการเก่งมากค่ะ สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าสองนะคะ สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าสอง อสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับสอง สมการหรืออสมการ สมการถ้าสมการจะมีเครื่องหมายอะไรคะ เท่ากับถ้าอสมการก็จะเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรืออีกอันนึงก็คือไม่เท่ากับนะคะนักเรียนดูจุดคู่ดับหนึ่งหนึ่งเห็นไหมคะ นักเรียนลองแทนคู่ดับหนึ่งหนึ่งในอสมการนี้สิคะเป็นจริงไหม คู่ดับหนึ่งหนึ่งหมายความว่าแทน x ด้วยหนึ่งแล้วก็แทน y ด้วยหนึ่ง สองคูณอะไรคะ สองคูณหนึ่งบวกหนึ่งแน่เลย สามน้อยกว่าสองจริงไหม ไม่จริงเพราะนั้นไม่ได้อยู่ในอสมการนี้ต่อไปมาดูอสมการนี้บ้าง สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าสอง สองคูณหนึ่งบวกหนึ่งได้ สามมากกว่าสองจริงไหม จริงเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คู่อันดับหนึ่ง หนึ่งอยู่บนกราฟของอสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าสองเก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็บอกว่า คู่อันดับหนึ่ง หนึ่งอยู่ในกราฟของอสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y มากกว่าสอง เพราะเมื่อเราแทนค่าอะไรลงไปคะ เมื่อแทนค่า แทนค่าใครคะแทนค่าคู่อันดับหนึ่ง หนึ่งลงไปแล้วทำให้อสมการนั้นเป็นจริง ถูกต้องผ่านไปหนึ่งข้อ ต่อไปคำถามข้อที่สองให้เขียนกราฟของอสมการ สอง เอ็กซ์ บวก y น้อยกว่าสี่ วิธีการเขียนกราฟ สอง เอ็กซ์ บวก y น้อย สอง เอ็กซ์ บวก y น้อยกว่าสี่ขั้นแรก เราต้องเขียนเป็นเป็นสมการซะก่อนเป็น สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับสี่ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับสี่ นักเรียนสมมติจุดถ้า x เป็นศูนย์ y ได้เท่าไหร่ทราบไหมคะ สอง เอ็กซ์ บวกอะไรคะ สอง y ถ้าเราเป็นสมการเท่ากับสี่ ถ้าแทน x ได้ศูนย์จะได้ค่า y เท่าไหร่ แทน x ได้ศูนย์ลองแทนดูนะ สองคูณ ศูนย์บวก สอง y เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นสองอันนี้เป็นศูนย์จริงไหมคะ สอง y เท่ากับสี่เพราะฉะนั้น y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สองเพราะฉะนั้นถ้า x เป็นศูนย์ y ก็ต้องเป็น สองต้องไหมคะ ทำนองเดียวกันถ้าครูกลับ ถ้าให้ y เป็นศูนย์ ก็ต้องเป็นสองคูณศูนย์เท่ากับสี่เช่นกัน x เป็นอะไรคะ x ก็เป็นสองเพราะฉะนั้น x เป็นศูนย์ y เป็นสองถ้า x เป็นสอง y y ก็ต้องเป็นศูนย์ เขียนกราฟได้ไหมคะ เมื่อกี้นี้ x สอง y ศูนย์อยู่ที่ไหนคะ x สอง y ศูนย์คู่อันดับสอง ศูนย์อยู่บนแกน x หรือแกน y คู่อันดับสอง ศูนย์อยู่บนแกน x หรือแกน y แกน x นี่เป็นหนึ่งนี่เป็นสองตรงนี้ก็คือคู่อันดับสอง ศูนย์แล้วคู่อันดับศูนย์ สองแล้วคะ อยู่ที่แกน y นี่คือศูนย์ สอง ใช่ไหมคะ มีจุดสองจุดสามารถลากเส้นตรงได้ไหม ได้ลากเลย อันนี้คือสมการเส้นตรงอะไรนะคะ สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับสี่ แต่โจทย์ไม่ได้หาเราเท่ากับโจทย์ให้หาน้อยกว่าสี่ น้อยกว่าสี่จะอยู่ด้านไหนมันจะมีสองด้านเส้นตรงเส้นนี้จะมีสองด้านคือด้านนี้กับด้านนี้ วิธีการก็คือ เราใช้จุดทดสอบจุดนี้คือจุดอะไรคะคู่อันดับอะไรคะจุดนี้ คู่อันดับ เก่งมากศูนย์ ศูนย์ ลองเอาคู่อันดับศูนย์ ศูนย์ไปแทนในสมการ สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับสี่สิคะจริงไหม สองคูณศูนย์บวกสองคูณศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์ทำไมกว่าสี่ ศูนย์น้อยกว่าสี่เพราะฉะนั้นคำตอบต้องอยู่ด้านนี้ ต้องทับจุดศูนย์ ศูนย์นี้ทั้งหมด นี่คือเพราะฉะนั้นทุกจุดที่อยู่ด้านนี้ด้านเดียวกับศูนย์ ศูนย์จะต้องเป็นคำตอบของอสมการ สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย น้อยกว่าสี่นะคะ อย่างนี้เรียกว่าเป็นคำตอบของอสมการนะคะถ้าคำตอบของสมการก็คือจุดอยู่บนเส้นตรงเส้นนี้ถ้าน้อยกว่าก็คือ มันอยู่ด้านเดียวกับจุดศูนย์ ศูนย์นั่นเองเพราะแทนค่าแล้วมันอยู่ด้านน้อยกว่านะคะ พอเข้าใจไหมคะ เข้าใจนะคะ เมื่อกี้ครูวาดกราฟไม่ค่อยสวยมาดูกราฟที่สวยนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะจุดนี้คือคู่อันดับอะไรคะ ตัดกัน x ที่จุด สอง ศูนย์ ตัดกัน y ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ สอง แรงเงาส่วนที่แรงเงานี้คืออาณาบริเวณคำตอบของสมการ สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย น้อยกว่าสี่ค่ะ ผ่านไปอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อสามนะคะ ให้เขียนกราฟของระบบอสมการ y ลบ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าเท่ากับสองแล้วก็ y ลบ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าเท่ากับสี่ y ลบ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าเท่ากับสองอันนี้มีสองอสมการแล้วใช่ไหมคะ ข้อสาม ที่ ก็ไม่ติด ไหนอะ y ลบสอง x อ๋อ y ลบสอง x น้อยกว่าเท่ากับสองครูทำเป็นเท่ากับอาสมการเดี๋ยวมาดูคำตอบทีหลังนะคะเอามาดูสมมุติกันนักเรียนถ้าสมมติได้ x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์ y จะได้เท่าไหร่ทราบไหมคะ x เป็นศูนย์ก็ต้องเป็น y ลบอันนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ถูกไหมคะ y ลบศูนย์เท่ากับสองเพราะฉะนั้น y ก็ต้องเป็น สอง x เป็นศูนย์ y เป็นสอง ถ้าครูสมมุติให้ y เป็นศูนย์ ตรงนี้ก็ต้องแทนด้วยศูนย์ลบสอง x เท่ากับสอง x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ศูนย์เหรอ หนึ่งหรือลบหนึ่ง ลบสองทำอะไรกับ x คะ คูณอยู่คูณอยู่ก็ต้องเอาลบสองมาหารเวลาหารเครื่องหมายเนี่ยต้องมาด้วยต้องเป็นสองหารด้วยลบสอง นักเรียนอย่าไปจำว่าลบแล้วต้องเป็นบวกอันนี้มันอยู่ในรูปผลคูณคูณแล้วต้องหารนะคะเพราะฉะนั้น x ต้องได้เท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ สร้าง ศูนย์ สองอยู่ไหนเอ่ยศูนย์ สองอยู่บนแกน x หรือแกน y อยู่บนแกน y ศูนย์ สอง แล้วลบหนึ่ง ศูนย์แล้วคะ อยู่บนแกน x ด้านซ้ายหรือด้านขวา ด้านซ้ายลบหนึ่ง ศูนย์ นี่ลากเส้นตรง เฉียดนิดนึงไม่เป็นไรคงไม่ตรง ทีนี้เราจะแรงเงาด้านนี้หรือด้านนู้นดี วิธีการบอกว่าให้นำจุดอะไรนะคะจุดทดสอบหรือเรียกว่าจุด test point ก็คือจุด ศูนย์ ศูนย์ลองไปแทนดู y ลบสอง x เท่ากับสองแทนค่าศูนย์ลบศูนย์ทำไมกว่าสองคะ ศูนย์ลบศูนย์มันน้อยกว่าสองน้อยกว่าสองต้องทับจุดศูนย์ ศูนย์แน่นอนต้องมาทางด้านนี้นะคะ ซึ่งอีกสมการหนึ่งที่เขาให้หาก็คือ y ลบสอง x เท่ากับสี่ มันก็แบบเดียวกัน y ลบสอง x เท่ากับสี่ ที่ไม่พอ x ศูนย์ y เท่าไหร่คะ x ศูนย์ y x ศูนย์ y x ศูนย์ y สี่เก่งมาก ถ้า y ศูนย์ y ศูนย์ y ศูนย์ x ลบสอง x ศูนย์ y สี่ตรงนี้ ลบสองศูนย์อยู่ตรงนี้ จะเห็นว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ทำไมกันคะ ขนานกันใช่ไหมแต่ครูวาดไม่ขนานพยายามมองขนานนะ มันก็อยู่ด้านนี้เหมือนกันเมื่อกี้นี่แหละของเส้นนี้มาทับด้านนี้ใช่ไหมคะ ตอนนี้ของเส้นนี้เป็นเส้นงอๆนะ ส่วนไหนที่สองสมการนี้มันทับกัน ตรงช่วงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ต้องช่วงที่ทับกันคือตั้งแต่เส้นนี้เป็นต้นมาจะทับกันใช่ไหมคะ ถ้ามีสมการเดียวก็ตอบคำตอบเดียวแต่ถ้ามีสองสมการต้องเอาส่วนที่ทำไมกันทับกันนะคะเพราะนั้นทับกันตั้งแต่สมการแรกก็คือสมการ y ลบ สอง x เท่ากับสอง เดี๋ยวไปดูกราฟที่สวยๆนะคะของครูไม่ค่อยสวย เห็นไหมคะ เส้นนี้คือคำตอบแล้ว อยู่ตรงตั้งแต่ y y ลบ สอง x เท่ากับสอง ตรงสมการ y ลบ สอง x เท่ากับสอง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์ y เป็นสองแรงเงามาด้านนี้นะคะนักเรียนคะไม่ได้หัวว่าคำตอบมีแค่นี้นะคะมันมีได้อีกเรื่อยๆแต่ว่าเขาวาดให้มันดูสวยงามว่ามีแค่นี้ความจริงตอบไปได้เรื่อยๆนะคะ สี่ ให้เขียนกราฟของระบบอสมการ x มากกว่าเท่ากับสอง y มากกว่าศูนย์ สอง x ลบ สาม y มากกว่าเท่ากับสิบสองนะคะ มาดูทีละอสมการ อันแรก x น้อยกว่าเท่ากับสองมากกว่าเท่ากับศูนย์นักเรียนเขียน นักเรียนเคยเห็นอสมการนี้ไหมคะ แสดงว่าอยู่ช่วงไหนคะเนี่ย ดูอันนี้ก่อนนะคะ ตรงไหนคะ x แกน x อยู่นี่ แกน y อยู่นี่ x เป็นศูนย์เริ่มตรงไหน ตรงนี้ x เป็นสองขึ้นบนหรืออยู่ทางขวา ขึ้นบนเป็นแกน y มาทางขวาเป็นแกน x ค่าเป็นบวกอันนี้สอง x เท่ากับศูนย์ก็คือแกน y ใช่ไหมคะ เส้นนี้ทั้งหมดเลย x เท่ากับศูนย์เส้นตรง x เท่ากับสองก็คือเส้นนี้ นี่คือเส้นตรง x เท่ากับสองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็อยู่ช่วง ช่วงนี้นะคะก็คือค่าของ x มีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสองนี่ค่ะ x เป็นศูนย์ถ้าไปทางด้านนู้น x เป็นอะไรคะ x เป็นลบถ้ามาทางด้านนี้ x เป็นบวกต่อไปอีกสมการหนึ่งเขาบอกว่า y มากกว่าเท่ากับศูนย์ y มากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่ที่ไหนคะ y จะมีสองข้างก็คือบวกกับลบ y ข้างบนเป็นบวกหรือลบ บวก y ข้างล่างเป็นลบ เพราะฉะนั้น y มากกว่าเท่ากับศูนย์ก็แสดงว่าทุกอย่างคำตอบของ y ก็คือขึ้นข้างบนทั้งหมดปากกาไม่ติดอีกต่างหาก ไม่มีปากกาหมดปากการอสักครู่นะคะหาปากกา ขึ้นไปข้างบนเป็นของ y หมดเลยนี่เขตของ y มากกว่าเท่ากับศูนย์เจอส่วนที่ทับกันหรือยัง เจอยังคะ ช่วงนี้ใช่ไหมคะคือคำตอบของสองอสมการนี้แต่โจทย์ข้อนี้ให้มาสามอสมการสมการที่สาม สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย มากกว่าเท่ากับสิบสอง ขั้นแรกเราเขียนที่เป็นเป็นเครื่องหมายเท่ากับซะก่อนอ่ะเป็นเครื่องหมายเท่ากับถ้าสมมติเป็นเท่ากับ ตั้งสติดีๆนะคะถ้า x เป็นศูนย์ y เป็นอะไรคะ x เป็นศูนย์ y เป็น ตัวนี้เป็นศูนย์นะคะก็จะได้ลบ สาม วาย เท่ากับสิบสอง y ได้อะไรคะ เพราะฉะนั้นถ้า x เป็นศูนย์ y ก็ต้องเป็นลบสี่กลับกันบ้าง ถ้า y เป็นศูนย์ x เป็นอะไรคะ ถ้า y ตัวนี้เป็นศูนย์ สอง เอ็กซ์ ลบศูนย์เท่ากับสิบสองเพราะฉะนั้น x ก็ต้องเท่ากับ ถ้า y เป็นศูนย์ x ก็ต้องเป็นหกใช่ไหมคะ ถ้า y เป็นศูนย์ x ก็ต้องเป็นหก เพราะนั้นที่จุดศูนย์ลบสี่อยู่ไหนคะจุดศูนย์ลบสี่ ศูนย์ลบสี่อยู่ที่แกน y ข้างบนหรือข้างล่าง ข้างล่างอย่างนี้นะประมาณนี้ศูนย์ลบสี่ หกศูนย์อยู่ไหนคะ หกศูนย์อยู่แกน x ลากเส้นตรง มาอ่ะ เวลาเส้นตรงแล้วนะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่าให้มากกว่าเท่ากับสิบสอง เราใช้จุดทดสอบนะคะจุดศูนย์ศูนย์แทนค่าศูนย์ลบศูนย์มากกว่าสิบสองไหมไม่มากน้อยกว่า แสดงว่าต้องอยู่ด้านไหน มากกว่าสิบสองแสดงว่าไม่ทับจุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหมคะถ้าคุณแทนด้วยศูนย์ศูนย์ศูนย์ลบศูนย์มันน้อยกว่าสิบสองแต่อสมการต้องการมากกว่าสิบสองเพราะนั้นคำตอบต้องมาด้านนี้ นักเรียนดูอสมการสามเส้น เส้นนี้ก็คือส่วนที่ดำๆแนวขวาง มากกว่าศูนย์ก็คือแนวตั้งขึ้นไปข้างบน อสมการที่สามอยู่ด้านนี้สามอสมการนี้มีส่วนไหนทับกันบ้างไหมคะ มีสองอสมการทับกันแต่ถ้าสามอสมการมีทับบ้างไหม ตรงนี้ก็ทับทับแค่สองอสมการใช่ไหมคะไม่มีทับกันสามเส้นเลยเพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการทั้งสามนี้จึงไม่มีคำตอบของอสมการนะคะจะมีได้ต้องทับกันทั้งสามเส้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สี่ไม่มีนะคะไปดูข้อห้า